สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับกี้Sunday ตามไปตกปลานะครับวันนี้เรามากันที่แพ แพไหนวะคุณชื่อ
อย่าบังดิ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่าท่านผู้ชมอ่าน
อ่านะ
เจ๊พร
เจ๊พรครับ
สท
เจ๊พร
สทยะ
นั่นแหละใช่ครับเดี๋ยวผู้ชมไปอ่านดู <laughs> เดี๋ยวผมผมไม่ได้ตกแพนานแล้วแต่วันนี้ผมกลับมาตกกันที่แพ เดี๋ยวไม่รู้ว่า
หมายธรรมชาติ
ใช่หมายธรรมชาติแล้วอยู่กันที่อะไรลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับมันเป็นลุ่มแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะโดนปลาหรือเปล่าไปครับน้าตามไปดู แล้วอาจจะได้ไซส์สามกิโลมาก็เป็นไปได้นะครับไปครับ ลุย ตัวแรกผมมาแล้วผมบอกเลย สามไหม สามอะไรครับเรียกว่าสามอะไรนะ
ไหนขอดูหน่อย
นี่ครับมาแล้ว โคตรเด็ดนี่บอกเลย
ย้อนแสงหมุนดิหมุนหมุนหมุน
ยอด หมุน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 เอาหมุน สุดยอดครับไม่ธรรมดาที่ไหน น้ำหมัดพาลุยครับวันนี้ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม สองครับแต้มที่สองปลาอะไรไม่รู้นะนะ
เออใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย
นี่ ปลาอะไรไม่รู้อ่ะผมตกมาได้แต้มที่สองครับอู้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ผมไปครับไปดูกันต่อ ตอนนี้ผมได้มาสองแต้มแล้วแต่ได้ปลาอะไรไม่รู้ผมไม่รู้
ปลากินขี้
มาอุ่นดูนักกี้พูดเสียใจจัดปลากินขี้
ตกอยู่หลังส้วม
ตกเยอะไม่ไม่ใช่ครับผมตกข้างนอก เมื่อกี้เขามั่ว เดี๋ยวไปตามดูกันต่อว่าจะได้กันไหมไปครับ แต้มที่สี่ครับนะ นี่ตัวนี้ผมบอกเลย สามกิโลครับ นี่ไง อย่างสุดแต้มที่สามนี่ น้ำมันคือปลาอะไร ผมก็ไม่รู้จักอะ นี่มาแล้วมาแล้วพันด้วยพันด้วย
ไหน สังฆวาสสังฆวาสปะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อปลาขยงเหรอ
มีเงี้ยงระวังนะโดนนะปวดนะใช่ปลาสังฆวาส
อ๋อชื่อชื่อไม่ใช่ขยงใช่ไหม
เออไม่รู้ว่า เขาเรียกปลาอะไรนะแต่ผมเรียกปลาสังฆวาส
อืมเดี๋ยวแกะก่อนครับแต้มที่สามมาแล้วครับแต้มที่สาม
โดนเงี้ยงไปอันนี้ ต้องเยี่ยวราดนะ
ทำไมนะครับทำไมต้องเยอะราดอ่ะ
เรียกเยี่ยว มันจะไม่ปวดหายปวด
อ๋อไม่ใช่หลอกหรือเปล่าเมื่อกี้หลอกให้เยี่ยว
ผู้ใหญ่เขาบอกโบราณเขาบอก
อ๋อโบราณโบราณอีกแล้ว
เยี่ยวใส่แผล
ไปครับเดี๋ยวตามดูตัวต่อไปครับ นี่ครับนานามาดูนี่นี่นานามาดู ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวเด็ดตัวเด็ดหมาใหญ่ครับตัวนี้ดูเบ็ดงอเลยเนี่ยนะดู มับเขาให้ เป็นไงตัวนี้ โคฟี่เลยนะเนี่ย
พญานาค
ใช่ครับ ลุ่มน้ำอเมซอน
โอ้เมื่อกี้ตัวใหญ่อะ
ไม่ทันไม่ทัน
ตัวใหญ่มันกินอย่างนั้นน่ะแม่งฉลาด วัดไม่ทัน ไอ้เหี้ยดึงลอกออกเลยนะ
พูดอีกรอบหมุนเลย
แต่ลอกไม่มีเสียงลอกคันนั้นน่ะถ้ามีเสียงแก๊กเลยเมื่อกี้นะ โอ้เสียดายว่ะ โดนป่ะโดนคันนี้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่เขาไม่รู้ว่าโดนไหม แต่เขาไม่หมุนอยู่หมุนอยู่ นี่หนักอยู่เขาไม่อยู่อยู่ โอ้ นี่ถ่ายอยู่เนี่ย
อยู่ปะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วย
ถ่ายถ่ายไปถ่ายไปเดี๋ยวช้อนให้
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยเดี๋ยวช้อนให้
มาแล้วครับนะตัวใหญ่รอบนี้ นี่มาครับมาครับ เดี๋ยวลูก
นี่ไงตะโกกอันนี้ตะโกก
มาแล้ว มาแล้วครับนะตัวใหญ่
เนี่ยตะโกก ตะโกกเข้าแล้วตะโกกเข้าแล้ว
เอาเดินกล้องมาหน่อยครับ มาแล้วครับ
ตะโกกเข้าแล้ว เปิดมาปะ ผ่านมาใกล้กันดิ
ดูถ่ายไว้ใกล้หน่อย
ตะโกกเข้าแล้ว เนี่ยตัวเมื่อกี้ก็ใส่นี่แหละ
อืม
วัดให้ทัน
มีขี้ไหม นี่ครับนะไปนี่ครับ ตะโกกมาแล้วครับตะโกกตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวไปตามตัวกันต่อว่าจะมีอีกไหมไปครับนะ มาครับยะตัวที่ห้าตัวที่ห้าแต้มน่าจะแต้มที่ห้าหรือเปล่า
ห้าเลยเหรอ
น่าจะห้าครับนี่เป็นไง
เฮ้ยมาได้ปลาอะไร
มาแล้วปลาขยงหรือเปล่า
ปลาสังขวาสหรือเปล่า
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ครับแต้มที่ห้าแล้วครับนะ สุดยอดครับเยี่ยม
โย่ มัด มานั่งทำอะไรอยู่คนเดียวข้างหลังแพ
โอ้โห งานเข้าแล้วเมื่อกี้มาถ่ายนี้ผมเกมหมด หน้าแพก็มีไม่ตกมาตกหลังแพ จบ
เออแล้วก็ตีไว้เป็นสิบคันแล้วก็ปิดหน้าลอก
จบแล้วเมื่อกี้มาถ่ายเนี้ย เมื่อกี้นู่นนู่นหน้าแพอยู่นู่นอย่ามาถ่ายตรงนี้ ไม่ได้
ตอนนี้ กลางคืนบรรยากาศก็ดีเลยนะครับ แต่ว่าเงียบไปหน่อย
นี่ครับนะอีกหนึ่งแต้มครับแต้มที่หก ปลาอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ชื่อครับ เดี๋ยวตามดูกันต่อว่าจะได้อีกไหมไปครับไปลุย
มาทำอะไร
ดูครับนี่มาแล้ว
ยกก็ได้มึงตัวกระแป้งหนึ่ง
มาแล้ว แต้มที่เจ็ดครับแต้มที่เจ็ดแต้มที่เจ็ดครับ ยา
สังกวาด ใช่ป่ะปลาแหละ
ไม่รู้ครับขยง
ขยงบ้าเลย
ยอดครับ
น้ำหมัดมาอยู่คนเดียวแหละวันเนี้ย
หนึ่งแต้มครับนะ
ต้องช้อนปะ
ช้อนช้อนตัวใหญ่
อุ้ย
อุ้ย
ซ็อกเกอร์
<laughs> นี่นับป่ะ
ซ็อกเกอร์ยกขึ้นเลย ซ็อกเกอร์ก็เอากี่ปลาแล้วจังหวัด
<laughs>
อุ้ย อุ้ยแต่ตัวมันขาวอ่ะ โอ้ซ็อกเกอร์ขาวโจ้เลย
มาแล้วครับนิกกี้ได้เลยครับมาดูกันครับคุณดู
ปลามาปลามาเล็บ
มันปลาหมาที่ไหน <laughs> ไม่ใช่
ปลามาปลามา เฮ้ยยกไม่ได้
เฮ้ยมึงเรียกเอาสวิงอ่ะ
ปลาม้า
นี่ครับโฉมหน้านักกี้เฝ้ารอมา
ว่ามันตึกตึก
ตั้งแต่เช้ายันมืดครับ
ไม้แรกของปลา
มาครับ ปลาม้าไหมครับกุ้งสดปลาอะไรไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันกินกุ้งสดปลาม้าเลย
ไม่ใช่ปลาตะโกกไหมอ่ะ
ตะโกกกินกุ้งด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
วัดไม่ไงสัตว์ตึกตึกอยู่ได้ไอ้เหี้ยเนี่ยมันตึกแรงเนี่ยแล้วก็ได้ชู้ได้ไหม เอ้ยเอ้ย
นี่ช้อนที่จะรุ่น มาครับ อะไรอ่ะ
ตะโกกตะโกก
ปลาตะโกกครับวางครับ
ตะโกกกินกุ้งด้วยเหรอ
อืมตะโกกกินกุ้งด้วยเหรอครับผู้ชม ใช่ไหมใช่ตะโกกไหม
ใช่แหละ
ใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนปลามึงอะ
ครับตะโกกครับ
พี่เอาออกจากไอ้
นักกี้ครับนักกี้ได้ตะโกก
มันกลืนเลยอะมันกินกุ้งอ๋อกูรู้ไอ้ตัวที่หลับหลอยกุ้งกูคือตัวนี้แหละ
ไหนใครหลอยกุ้งนะนักกี้พูดดิ
นี่หลอยกุ้ง
นี่ครับตัวหลอยกุ้งนักกี้แค้นจัด อ๋อครับเดี๋ยวไปตามดูกันต่อครับปุ้ย
น้ำมัดน้ำมัดอีกแล้วเหรอ น้ำมัด เอาอะไรมาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้วครับเฮ้ย ปลาขยง
ใช่ว่ามันก็เรียกมั่ว
อะไรครับ แล้ว
อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ตัวแรกครับตัวแรกของนาริสครับ
ตัวแรกของผมครับ
นี่เป็นไงเกือบกลับบ้าน
ก่อนก่อนกลับบ้านครับ
จะกลับบ้านแล้ว
นี่ไซส์สวยด้วยนะ
เฮ้ยเอามือเทียบดิ ตกตกที่ไหนหลังห้องน้ำ
นี่
นี่นะครับคันดึงไม่ออกไอ้เหี้ยแม่ง
อ๋อ
เสียบอย่างแน่นเลย
เห็นไหมแรงเหลือพลังล้นเหลือครับ
ไม่ใช้สูตร
ในสุดครับมันครับ นี่ครับถ้าดึงคัน ไม่ไม่ออก
โอ้มันเสียบแน่นจริงอะ
ไหนทำไง ถ้าดึงคัน
ไม่ออกเว้ย
ไม่ออกเอาแล้ว
นาริสมึงมารับผิดชอบเลย มันเสียบสุดมันเสียบเลยเกลียวไปเลยอะ
ใช่อ่ะ
จบแล้วมันปิดเลย
นี่เลย
ไม่ออก
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับนะนะได้เวลากลับบ้านกันแล้วตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวสิบโมงแล้วออกแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันต่อติดตามไปดูนะครับ นี่ ผมประกอบการวันนี้ครับ
เมื่อวาน
ออกมาเมื่อวานกับวันนี้ครับ นี่
แล้วก็มีนกน้ำแข็งไว้แล้วด้วย
แล้วมีน้องน้ำแข็งอยู่นะ เดี๋ยวถ้า นานาอยากดูเดี๋ยว เดี๋ยวถ้านานาอยากดูเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะไปที่ไหนนะนะตามไปดูกันต่อได้นะ
วัดมือดูหน่อย
นะมือนี่ครับ
แล้วตัวใหญ่แล้วก็หลุดหลุดไปด้วยนะ
หลุดไปใช่ครับ
เบ็ดง้างเลย
เบ็ดง้างเลย
อืม
เดี๋ยว อี พี หน้าไปเจอกันครับ เธอถุงมันใหญ่ไหน
น่าเจอแหละ
ถุงใหญ่ไม่ใช่ ถุงมันใหญ่ถุงมันใหญ่